นี่ค่ะ แห้งๆไม่มันเยิ้มเลยนะคะ กล้วยทอด สูตรทำง่ายค่ะ ไม่ต้องชั่งตวงแป้งหลายชนิดนะคะ กรอบนานไม่อมน้ำมัน ไม่ง้อน้ำปูนใสเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและเคล็ดลับกันเลยค่ะ แม่บ้านใช้แป้งกล้วยทอดหมีคู่ดาวค่ะ แป้งของเขาจะกรอบนาน ไม่อมน้ำมัน เราไม่ต้องใช้น้ำปูนใสให้ยุ่งยากเลยค่ะ ไม่ต้องชั่งตวงแป้งหลายชนิดค่ะ ใช้ถุงเดียวจบเลยค่ะ จะทำกินทำขายก็สะดวกดีค่ะ ใส่น้ำสะอาดค่ะ อัตราส่วนผสมต่างๆนะคะ อยู่ข้างถุงค่ะ อัตราส่วนของเขาพอดีลงตัวสุดๆค่ะ ทำตามนั้นได้เลยค่ะ กากมะพร้าวขูดค่ะ สามารถหาซื้อได้ที่ตลาดสดค่ะ ร้านขายกะทิสด หรือใครจะขูดเอง คั้นเอง แล้วนำกากมะพร้าวมาใช้ได้นะคะ ส่วนกะทิก็แยกเก็บไว้ใช้ค่ะ งาขาวค่ะ ใครชอบมากก็สามารถใส่เพิ่มได้ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ กล้วยน้ำว้าใช้หำๆค่ะ กล้วยหามเขาก็จะมีสีเหลืองสีเขียวปนกันแบบนี้ค่ะ นำกล้วยน้ำว้ามาผ่าค่ะ หนึ่งลูกแม่บ้านผ่าสามชิ้นค่ะ ใส่ลงไปค่ะ มีค่ะ ได้แบบนี้เลยค่ะ นำใบเตยลงทอดในน้ำมัน เพิ่มความหอมสักหน่อยนะคะ ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ นำกล้วยชุบแป้งลงทอดได้เลยค่ะ ปรับเป็นไฟกลางนะคะ ใส่กล้วยลงไปให้ปริมาณพอดีนะคะ อย่าแน่นเกินไปค่ะ เดี๋ยวเขาจะติดกันมาก พอกล้วยเขาเซ็ตตัว เราก็เกลี่ยเกลี่ยคนๆให้เขาแยกจากกันค่ะ กล้วยสีเหลืองได้ประมาณนี้นะคะ ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ จนหมดกล้วยหมดแป้งนะคะ กล้วยของเราก็คลายร้อนแล้วค่ะ นี่ค่ะ เรามาฟังเสียงกรอบกันค่ะ แห้งๆนะคะ ไม่อมน้ำมันเยิ้มค่ะ มาค่ะ มาลองชิมกันดูค่ะ กรอบอร่อย รสชาติดีมากๆค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะ ใช้แป้งกล้วยทอดแค่ถุงเดียว ก็สามารถทำกินทำขายได้ ไม่ยุ่งยาก สะดวกมากๆค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ